เหตุเกิดจากวันเกิดของดิฉันนะคะ ทุกครั้งที่ได้กล่องส้มก็จะมีความแบบ hyper นิดๆ อยากเห็นจริงๆ มันเป็นสีอะไรรู้ไหมคะ สีวันเกิดทุกคน ก็มาเปิดกันเลยนะคะ 1 2 3สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ NJJ Family Channel นะคะ เหตุเกิด จากวันเกิดของดิฉันนะคะ ก็เป้าหมายของปีนี้หรือก่อน 30 อยากได้หนังจระเข้ แต่ของที่อยากได้ยังไม่มียังไม่มาแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ patiently รอไปไปมาของวันเกิดก็เลยไม่ได้นะคะ มาได้ช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ ก็นี่เลยค่ะเป็นกล่องน้องส้มแบบนี้นะคะ ก็ซื้อมารอน้องน้องเคอยู่นะคะ ทุกครั้งที่ได้กล่องส้มก็จะมีความแบบ hyper นิดๆนะคะจริงๆเรานิ้งแกะ unbox เรียบร้อยไปแล้ววันที่ได้คือแบบอยากเห็นจริงๆ เพราะว่านิ้งก็ดูมาสักพักแล้วแบบศึกษาตลาดตรงเนี้ยมาสักพักแล้วก็เรื่องสีอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นน่ะที่นิ้งตัดสินใจซื้อจากร้าน resale อะแบบเปิด bid อะเพราะว่ามันเป็นสีอย่างนี้เลยค่ะ มันเป็นสีอะไรรู้ไหมคะ สีวันเกิดทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าโหอะไรจะ meant to be แบบนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมา unbox เปิดกันเลยนะคะ ถ้าไปที่ช็อปเราก็ไม่รู้ว่าจะได้สีนี้หรือเปล่า แล้ววันนั้นเหมือนแบบเรานอนดึกพอดีกินกาแฟนะคะ เราก็เลยแบบเปิดดูไลฟ์ทุกครั้งที่เปิดดูไลฟ์แล้วนอนดึกนี้มันจะต้องจบด้วยอะไรสักอย่างนะคะ ปีที่แล้วก็โดนไปอันนึงนะคะ แต่ยังไม่ได้ unbox เดี๋ยวจะเก็บมาเพราะว่าอันนี้คือตำนานจริงๆ อันนั้นคือแบบ peak มากนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่น่ารักอ่ะเนี่ยนะคะ ก็เห็นสภาพแล้วนะกุ้งกิ้งมากเลยนะคะ ก็มาเปิดกันเลยนะคะ 1 2 3และชื่อน้องเขาอะก็เป็นชื่อ Blue Frida ทาดา
บู
Blue Frida ลูก
บูฟิดา
ใช่ เป็นชื่อว่า Blue Frida โศภิดา แล้วก็ Blue Frida นะคะ เป็น Kelly Pochette นะคะหนังสวิฟนะคะ ก็สวยๆ แบบนี้น่ารักมาก จริงๆ แล้วนิ้งไม่ค่อยชอบเล่นหนังสวิฟเท่าไหร่ นิ้งจะชอบหนัง Epsom อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเห็นสีแบบเขาน่ารัก เป็นสีฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่มีแบบกระเป๋าอารมณ์แบบนี้เลยนะคะ ก็หนังเขาก็จะแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ นี่ที่ได้ยินมาก็คือว่าตัว Kelly Pochette เขาไม่ใช่ quota bag นะ แต่ว่ากว่าจะได้มาก็ยากเหมือนกันนะคะ ก็เคยไปถามในช็อปก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ดูแบบว่าบักทอง นิ้งจะเป็นคนที่ชอบบักทองเท่านั้นนะคะ ข้างหลังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อดีของน้องเขากับข้อเสียละกันนะคะ ข้อดีของน้องเขาคือน้องเขามีความตะมุตะมินะคะ แบบนี้เห็นไหมแล้วก็ต่างจาก mini Kelly ก็คือว่าเขาสามารถใส่มือถือได้นะคะนะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็ความ soft ของหนัง Swift นะคะ ก็คือว่ามันเปิดปิดง่ายนี่นะคะนิ้งก็จะเปิดปิดให้ดู คือมันจะไม่มีความ hard แบบโหกว่าจะเปิดได้ Epsom Cellular ที่แบบว่าเปิดปิดยากมาก แต่อันนี้เขาก็จะมีความ soft ของมันนะคะ แบบนี้ข้างในก็จะแบบนี่เลยมี bubble ห่อไว้แบบมันเป็น bubble เอาไว้ให้มันอยู่ทรงนะคะ อันนี้เป็นข้อดีก็คือใส่พวก iPhone ได้ใส่ของได้เยอะกว่า mini Kelly แล้วก็เป็น clutch นะคะ ตัว pochette เขาเป็นคำแปลว่าเป็น clutch นะคะ แบบนี้เป็นก็คือถือแล้วมาเป็น clutch นะคะ แบบนี้ถือน่ารักน่ารักนะคะ อารมณ์แบบนี้ หรือจะเป็นแบบก็เป็นคลัชแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนนี่น่ารักไหมน่ารักเนาะสีเขาแบบ cute มากนี่นะคะ 1 2 3 นี่สวยไหมคะ ก็ไปออกงานได้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรก็ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ต้องระวังหน่อยนะไปเดทอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียมาดูข้อเสียกันดีกว่านะคะ ข้อเสียของเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนัง Swift เนี่ยหนัง Swift คือว่าเป็นรอยง่ายมากนะคะ แค่แบบอย่างที่พี่เอ็ดดี้บอกพวกหนัง lamb หนังอะไรอย่างเงี้ยคือหายใจก็เป็นรอยแล้ว ด้วยความที่ว่าเล็บอะค่ะทุกคนแบบบางทีอะนะแบบถ้าเราเล็บยาวอะมันสามารถที่จะแบบข่วนมันได้นะ แต่ว่าเขาก็จะมีความนุ่มๆและใช้ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือว่าสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะนิ่มอะแล้วก็ไม่มีตัว buckle อะค่ะแถวเนี้ยถ้าเป็น Kelly เขาก็จะมีเนาะหรือตัวปุ่มตรงเนี้ยตรงตูดเขาเนี่ยใช่ไหมมันไม่มี เวลาที่คุณจะวางแหมะอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงนะ แบบที่จะเลอะก็คือต้องระวังมากๆอ่ะเพราะว่าเวลามันไม่มีตูดอย่างเงี้ยมันก็คือแบบเรียบกับผิวไปเลยอะนะคะแล้วหนังเนี่ยนิ้งก็ไม่แน่ใจแบบถ้าเกิดน้ำจิ้มหกไปนี่คือมันเป็นยังไงวะยังไม่ได้ไม่อยากลองเลยซ้ำ อ่ะก็ต้อง take care น้องเขาหน่อย ก็อาจจะแบบเอาไปออกงานถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คงไม่เอาไปพร้อมลูก เพราะว่าลูกดิฉันต้องเลอะคราบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ถือเป็นกระเป๋าที่แบบ investment ละกันนะคะ อย่างหนึ่งของนิ้งนะคะ พูดถึงการดูแลกระเป๋าแล้วนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับ bag insert นะคะทุกคน การที่เราซื้อเนี่ยลงทุนกระเป๋า Hermes ไม่ว่าจะเป็น Kelly Birkin อะไรก็แล้วแต่ในตระกูล Hermes ทุกอย่างก็ราคาแบบแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราต้องดูแลเขาอะมันก็ต้องมีเนาะก็คือถ้าอยากจะ keep value ของเขานะคะ ให้มูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆ คุณต้องดูแลและรักษานะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องมีอะไรคะ bag insert ค่ะ ส่วน bag insert นะคะที่นิ้งใช้นะคะกับทุกอันเลยก็ว่าได้นะคะของ Hermes นะคะนิ้งใช้ของแบรนด์ Melody นะคะ เดี๋ยวจะแปะเข้าไปตรงนี้นะคะอ่ะซึ่ง เราก็เอามาให้ดูแล้วนะคะ อันนี้เอามาให้ดูก่อน อันนี้เป็นของ mini pochette นะคะ หลังจากที่นิ้งได้อันนี้นะคะ นิ้งก็ติดต่อทางแบรนด์เขาไปเลยค่ะ บอกว่าพี่มีกระเป๋าอันใหม่มาค่ะน้อง อะไรประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็ ทางแบรนด์เขาก็บอกว่านี่คือคอลเลกชัน summer นะคะ ที่ยังไม่เปิดที่ไหนนะคะ แล้วก็เขาก็ให้เรา ได้ออเดอร์ก่อนนะคะ น่ารักไหมอ่ะ น่ารักเนาะ อันนี้เปิดเผยได้ละมั้ง เออ นี่นะคะ นี่ก็คือเป็น Thai silk นะคะ จะบอกว่า นิ้งติดใจแบรนด์นี้แบบตั้งแต่Birkin แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอรีวิว pochette ก็มาตัว bag insert ก่อน ว่าแต่ว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนใน bag insert นะคะ โดยปกติแล้วอะสมัยก่อนนิ้งเคย search แบบซื้อในตามแบบแหล่ง Shopee นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่แบบ bag insert บางทีถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำมาแบบตอบโจทย์ขนาดอะไรเงี้ย บางทีก็ใหญ่ไปเล็กไป คือเราก็ต้องหา bag insert ที่ว่ามันช่วย keep ทรงกระเป๋า และเมรดีอะค่ะเขาก็ชำนาญนะคะ แล้วก็แบบเหมือนศึกษามาทุกอย่างทำแต่ Hermes กระเป๋า Hermes นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลา insert ปุ๊บมันพอดีนะคะ มัน keep ทรงนะคะ แล้วก็สวยดูหรูหรามาก เลิศมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายสกอตนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวนิ้งจะ insert เข้าไปนะคะ คืออย่างนี้ทุกคนกระเป๋าข้างในเนี่ยด้วยความ Hermes เนาะคือแบบมันก็จะโล่งแบบเนี้ยแล้วหนังก็คืออย่างนี้เลย ถ้าเราใส่ของโยนโยนเข้าไปอย่างเงี้ยหนังมันอาจจะเสียทรงได้นะทุกคน ดังนั้นเนี่ย bag insert จำเป็นมาก นี่นะคะ เราจะมา insert กันให้ดูเลย นี่ทุกคนอยู่ทรงแล้วดูความน่ารักของเขา นี่นะคะ โอเค แบรนด์นี้นะคะเขาก็จะทำมาจากเป็น Thai silk นะคะ ผ้าไหมไทยนะคะ เกรดแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะนิ้งก็บอกทางแบรนด์ว่าเนี่ยนะเดี๋ยวนิ้งจะรอแบบนั่นแหละน้องเคนะคะ ทางแบรนด์เขาก็เลยนี่ค่ะ คุณนิ้งคะเรามีเป็นหมุดด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยซื้อไว้ก่อนก่อนที่แบบกระเป๋าจะมา โอเค ทางแบรนด์เขาก็จะทำหมุดด้วยนะคะ นี่ติดตูดกระเป๋านะคะ แบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวไว้กระเป๋ามาเมื่อไหร่นะคะ จะเอาน้องหมุดนะคะมาใส่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Unbox นะคะน้อง mini pochette นะคะ น่ารักฟุ้งฟิงนะคะ ถูกใจแม่มากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหิ้วน้องเขาออกงานเนี่ยแหละนะคะ ไปเดทบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะสำหรับแบบใช้ออกงานก็ต้องระวังน้องเขาเป็นพิเศษนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งรูปสวยๆนะคะ ถ้าเกิดมีนะคะก็จะมาใส่ไว้นะคะกับน้องสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สนับสนุน NJJ Family Channel มาตลอดนะคะ แล้วก็ขอนะคะฝากติดตามกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ ให้เราไปถึง10,000 subscribe กันสักทีนะคะทุกคนในปีนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ